พลพรรคนักปรุง Home Cook
ที่ญี่ปุ่นเขาจะมีคุกกี้ตัวหนึ่งนะครับเรียกว่าคุกกี้ลิ้นแมวนะครับตัวเนื้อคุกกี้เนี่ยบางเหมือนลิ้นของแมวนะครับซึ่งโดยทั่วไปเนี่ยจะมาในรสชาติของวานิลาวันนี้พลจะนำเสนอในรสชาติของโกโก้เข้มข้นนะครับส่วนไส้ของเราเนี่ยครับจะเป็นไส้ไวท์ช็อกโกแลตมัทฉะทำง่ายแสนง่ายครับเราจะเตรียมส่วนผสมของตัวคุกกี้ลิ้นแมวก่อนนะครับเราใช้เนยครับซึ่งเนยนะครับเราจะนำไปละลายในไมโครเวฟครับผลนำเข้าไมโครเวฟนะครับใช้ไฟกลางๆประมาณครึ่งนาทีนะครับก็ยังจะมีส่วนที่ไม่ละลายอยู่บ้างใส่น้ำตาลทรายครับน้ำตาลทรายแดงเกลือไข่ไก่ครับตีให้เข้ากันครับ และสำหรับรสชาติเข้มข้นของโกโก้ในวันนี้นะครับพลเลือกเป็นผงโกโก้ของ Tulip ครับผงโกโก้อันดับหนึ่งที่ทุกคนเลือกใช้นะครับอย่างที่เราทราบครับว่าโกโก้ที่ดีที่สุดเนี่ยจะต้องมาจากแอฟริกาครับและโกโก้ทิวลิปก็ผลิตจากเมล็ดพันธุ์สายพันธุ์ดีจากแอฟริกาทุกตัวเลยนะครับวันนี้เราเลือกใช้สีเข้มนะครับพลตวงไว้เรียบร้อยแล้วใส่ลงไปได้เลยนะครับ ผสมให้เข้ากันนะครับก็เป็นอันว่าคุกกี้โดของเราเรียบร้อยแล้วครับ Cat tongue นะครับคุกกี้ลิ้นแมวถ้าแบบดั้งเดิมเนี่ยเขาจะมีลักษณะเป็นยาวๆนะครับรูปทรงก็จะคล้ายๆ Lady Finger แต่แบนกว่าเยอะนะครับแต่วันนี้พลจะใช้พิมพ์ยางที่เราใช้ทำมากะลองนะครับเพื่อกำหนดรูปร่างของเขาเนี่ยให้กลมเท่าๆกันดีครับ แล้วนำคุกกี้ลิ้นแมวนะครับเข้าอบหนึ่งร้อยแปดสิบองศาโปรแกรมไฟล่างไฟบนสิบนาทีครับ เรียบร้อยแล้วครับสิบนาทีครับเราพักคุกกี้ให้เย็นสนิทนะครับในระหว่างที่พักเดี๋ยวเรามาทำไส้ไวท์ช็อกโกแลตมัทฉะอร่อยๆแถมง่ายเหลือเกินครับสำหรับตัวไส้มัทฉะของเรานะครับส่วนประกอบมีแค่สามอย่างเองครับไวท์ช็อกโกแลตของ Tulip นะครับใช้งานง่ายเพราะมาในลักษณะเหรียญแบบนี้แถมเวลาที่เราใช้เสร็จนะครับละลายแล้วใช้ไม่หมดเราก็สามารถละลายซ้ำได้อีกนะครับเดี๋ยวพลจะนำไวท์ช็อกโกแลตนะครับไปละลายในไมโครเวฟเราจะใช้วัตต์ต่ำๆนะครับหกร้อยวัตต์เป็นเวลาสามสิบวินาทีนำออกจากไมโครเวฟคนเล็กน้อยเข้าซ้ำ สองถึงสาม รอบละลายดีแน่นอนครับ เพื่อความง่ายในการทำงานใส่ถุงบีบครับ รสชาติเข้มข้นของมัทฉะนะครับเข้ากันได้ดีกับความเข้มข้นของโกโก้ของเราจริงๆครับและนอกจากรสชาติของมัทฉะนะครับเพื่อนๆสามารถใช้เป็น plain white chocolate ก็ได้นะครับหรือจะเลือกใช้เป็น dark chocolate ก็ได้เช่นเดียวกันลองทำกันดูนะครับ